ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่สิบห้านะครับพี่น้องสี่หมื่นห้านะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องก็ลองโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยครับเอาตัวนี้แหละครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกหมื่นครับ
เปิด
ราคาครับ
ราคาห้องคือหกสิบนะครับพี่น้องเนาะ
ครับราคาหกสิบ
เปิดไว้ที่หกหมื่นนะครับพี่น้องเด้อบัดนี้ตัวนี้แหละครับของไอ้ฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
อันนี้เปิดไว้หกสิบห้านะครับงัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะบ่เป็นกี่หลายเลยล่ะลำโตก็ถือว่ายาวคักอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้
ครับ
ถ้าคนไหนชอบ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบแบบนี้เป็นลูกของวัวนอกนะครับพี่น้องเกิดจากน้ำเชื้อนอกนะครับเด้อ อ่านะครับสิพาพี่พ่อน้องมาเอาอยู่นี่ครับเนาะ บัดนี้ในส่วนของอ่า เอฟ หนึ่ง ตัวนี้แหละครับฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้
ครับสวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียงช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผมนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้อ่าคลิปนี้ผมมีที่เด็ดนะครับพี่น้องเนาะกะสิพาพี่พาน้องมาเอางัวงามๆอยู่นี่แหละครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ต้องบอกเลยว่าเด็ดมากๆครับผมสำหรับพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่คอกของฮ้อยอ้วนนะครับพี่น้องเด้อบ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ฮ้อยอ้วนนี่เพิ่นมีงัวจากคอกนะครับเนาะเอาแบบว่ายกคอกมาให้พี่ให้น้องชมหลายๆตัวกันไปเลยทีเดียวครับพี่น้องอ่านะครับแดงๆยืนอยู่นี่แม่นเหมือนนะครับเด้ออันนี้คือวัวจากคอกนะครับเนาะพี่น้องอ่ามื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมาชมมาเบิ่งนะครับเนาะว่าฮ้อยอ้วนสิมาแบบใดนะครับมีงัวแบบใดมาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับพี่น้องรับรองเลยว่าเด็ดๆทั้งนั้นนะครับพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้แต่ว่าก่อนอื่นก็ต้องขออภัยด้วยครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามันอยู่ใกล้ติดถนนใหญ่ครับพี่น้องอ่าสิพาพี่พาน้องเริ่มจากคู่แรกกันเลยนะครับพี่น้องเนาะบัดนี้อ่าสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งคู่นี้กันครับบัดนี้ อ่า นี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้ฮ้อยอ้วนเพิ่นแนะนำครับผม
ครับ
ว่า อ่า เอาคู่แม่ลูกคู่นี้กันครับ
นี่ครับ อันนี้เป็น ลูกตัวแม่นะครับ ลูก ของซีไว้ครับ นี่ครับ อายุได้สองเดือนบ่ได้ถึงสองเดือนนะครับ
อืม
เกือบเกือบจะถึง ครับ
อันนี้มีมีใบมีหลอดให้อยู่นะครับเนาะ
ครับเป็นใบเป็นหลอดของลูกมันครับตัวนี้
โอ้นี่ใส่แยกเพศมาอย่างดีนะครับพี่น้องนี่
ครับเป็นเกิดจากน้ำเชื้อแยกเพศตัวนี้
แยกเพศอันนี้เป็นลูกของ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวเมียอายุสองเดือนนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ ครับ
นี่แหละรูปร่างหุ่นเพิ่นก็ได้ครับพี่น้องเนาะอ่าอันนี้มีใบมีหลอดให้นะครับเด้อเกิดจากน้ำเชื้อแยกเพศครับผมนี่แหละเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องเบิ้งลูกที่เด็ดตัวนี้ก่อนครับวันนี้
ครับ ครับ
เบิ้งเนื้อหนังเบิ้งขาเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละโบดเครื่องดำๆนี่แหละครับพี่น้องอันนี้เดี๋ยวให้เบิ้งส่วนหน้านะครับเนาะ
เรื่องเครื่องดีครับ
นี่แหละรูปร่างหน้าตาเพิ่นนี่แหละครับพี่น้องเป็นวัวตัวเล็กที่รูปร่างเนื้อหนังนี่ก็ถือว่ามาเต็มๆเลยแหละครับพี่น้องนี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับพี่น้องเนาะอ่านี่แหละครับส้นสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับตัวนี้ลูกตัวนี้
เฉพาะตัวลูกมันครับ
แมนครับ
ก็ที่ได้เล่าครับประมาณห้าสิบเซนนะครับ
อืมนี่นะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ประมาณนี้ครับ
อ่า
เล็กนี่ครับเล็กนี่ก็เมตรนึงครับ
นี่แหละ เมตรหนึ่งประมาณเมตรหนึ่งนะครับพี่น้องส้นสูงตัวนี้ก็ได้ อ่านี่นะครับเนาะ บัดนี้สิพาพี่พาน้องเบิ้งส่วนในส่วนของไอ้แม่เพิ่นล่ะครับพี่น้องอ่า บัดนี้จังของแม่เพิ่นล่ะครับส่วนสูงอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับนี่
แม่เพิ่นนี่ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบบวกนะครับเนาะเป็นแม่ที่รูปร่างสูงใหญ่อยู่ครับนี่แหละโค้งหน้าครับพี่น้อง
ร้อยห้าสิบบวกครับ สิบสูงเป็นงัวสูงครับ
อ่าหน้ายาวจะออกสไตล์ในส่วนของวัวหูนะครับถ้าผู้ใด
ครับ
มักแบบนี้นะครับเด้อรูปร่างโครงสร้างใหญ่ๆเครื่องดำๆแบบนี้แหละครับพี่น้องอ่ามีให้นะครับบัดนี้ลูกที่ยืนอยู่นี่เป็นลูกตัวที่ใดของเพิ่นล่ะครับนี่
ลูกแรกครับ
เป็นลูกแรกนะครับพี่น้องเด้อโอ้เป็นงัวลูกแรกนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางวนเบิ่งครับครับพี่น้องอ่า เห็นนะครับเนาะ อ่าอันนี้เพิ่งเริ่มคู่แรกนะครับพี่น้องเด้อนี่สำหรับงัวอยู่นี่มื้อนี้แบบเปิดคอกมาให้พี่ให้น้องเลือกชมกันเลยทีเดียวครับหลายโตครับพี่น้องอ่าเดี๋ยวเราเสียให้เบิ่งบรรยากาศครับผม อ่านี่แหละเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งให้กันแบบจุใจเลยครับพี่น้องบัดนี้ อ่านี่แหละครับพี่น้องในส่วนของตัวแม่เพิ่นนี่ก็ถือว่าเป็นเอ่อแม่ที่รูปร่างโครงสร้างสูงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะร้อยห้าสิบบวกแล้วก็อ่าลำตัวยาวเด้อครับเด้อนี่แหละท่ายืนท่ายังเพิ่นก็ได้ยืนตรงดีนะครับพี่น้องนี่ยืนเชิดดีเนาะอ่านี่นะครับที่พาพี่พาน้องเบิ่งส่วนท้ายของของแม่เพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ นี่เพิ่นตื่นกล้องนิดนึงนะครับพี่น้องเด้อ นี่นะครับเนาะ
เดี๋ยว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 เออเออเออ
อ่า นี่พวงนมนมสีเต้าใหญ่ๆเด้อครับพี่น้องเด้ออ่าในส่วนของจิ้มกับจิ้มดำนะครับเด้อหางยาวดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่แหละโดยเฉพาะตัวนี้เน้นที่ลูกของเพิ่นครับพี่น้องนี่อือหือแดงเข้มๆเลยแหละครับแดงเข้มแดงใหม่เลยแหละนี่ตัวนี้เนาะ บัดนี้สิไปถามกันเบิ่งว่าจังคู่นี่นี่ฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สิบสามหาครับ
เปิดไว้ที่อ่าสิบสามหานะครับหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันนะครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ถ้าผู้ใดสนใจเนาะอ่าอยากได้บัดนี้ฝากเบอร์โทรให้พี่ให้น้องนะครับถ้ามีผู้สนใจ
เบอร์โทรครับศูนย์แปดห้า
ครับ
สามเก้าสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองครับ
อ่านี่นะครับเบอร์โทรของฮ้อยอ้วนเพิ่นนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ
อ่าถ้าใครสนใจอ่าราคานี่เปิดไว้ก็คือสามารถต่อรองได้เด้อครับพี่น้องเด้อ
แม่นครับต่อรองได้ครับ
อ่า นี่นะครับเนาะ อู้ตัวลูกเพิ่นนะครับแต่ว่าตัวลูกนี่งามตะนายเด็ดตะนายครับพี่น้องบัดนี้ บัดนี้ฮ้อยอ้วนมีตัวใดมานำเสนออีกครับ
ครับมีอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้ก็เป็นงัวคอกคือเก่าครับ
อ่า อันนี้ก็เป็นงัวจากคอกเด้อครับพี่น้องเด้อนี่นะครับอันนี้เป็นแม่นี่นะครับเนาะอ่านี่นะครับพี่น้องเนาะ อ่า
อันนี้เป็นงัวที่ผสมเองทั้งหมดนะครับ
อ๋อนี่นะครับเนาะอันนี้เป็นวัวตัวเมียนะครับพี่น้องเด้อ
จากคอก
แล้วก็ในส่วนของตัวนี้นี่เห็นมีลูกอยู่นะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าลูกเพิ่นเสียไว้ครับผม
ครับ
สีแยกปล่อยตะแม่มันนะครับผม
ควายตัวเมียมันครับ
อ่าปล่อยตะแม่นะครับเนาะบัดนี้จ้างไอ้ ลูกเพิ่นนี่ให้ให้ลูกมาจากตัวเหรอครับแม่นี่
ลูกตัวที่สามในท้องครับ
ตัวที่สามโอ้แสดงว่าได้ท้องจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ท้องเขาสี่เดือนนะครับ
ท้องสิเข้าสี่เดือนใส่พอได้ไว้ครับ
ใส่ซีไว้ครับ
ใส่ ซี วาย ศูนย์ เก้าหกอันนี้มีใบมีหลอดนะครับเด้อ
ครับ มีใบมีหลอดครบหมดครับ
นี่นะครับเด้อพี่น้องอันนี้ใส่ ซี วาย ไว้นะครับนี่นี่นี่มีใบมีหลอดนะครับพี่น้อง
ครับครับ
อ่านี่นะครับเนาะหลอดอ่า ผสมวันที่อ่า
อันนี้ตรวจท้อง
โอ้นี่
อัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ
อันจะทราบพันนะครับ
รับประกันท้องครับ
ผสมวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับพี่น้องเด้อกำหนดคลอดก็ยี่สิบเก้าอ่ากุมภาปีหกสี่นะครับเนาะอันนี้เพิ่นรับประกันท้องนะครับพี่น้องเด้อ
ครับ
อ่าอันนี้เป็นท้องที่สามนะครับที่อยู่ในนี่นะครับเนาะ
ครับลูกสามในท้องครับ
อ่าส่วนสูงกับสี่ร้อยสี่สิบบวกนะครับตัวนี้เนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเด้อนี่เอาไปแล้วบ่ต้องกังวลครับพี่น้องท้องแน่นอนครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่แหละลูกตัวที่สามอยู่ในท้องนะครับนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะ
ครับ
อ่าในส่วนลูกไอ้ตัวที่สองนี่ยืนอยู่พุ่นนะครับพี่น้องเด้ออันนี้
แม่นครับ
อันนี้เพิ่นอันนั้น
ลูกปูครับ
อันนั้นลูกลูกลูกของไอ้แม่นี่นะครับเดี๋ยวเพิ่นจะเก็บไว้เป็นลูกผู้เพิ่นจะเก็บไว้เลี้ยงก่อนนะครับพี่น้องเนาะอ่า บัดนี้จังไอ้ตัวนี้แหละครับเปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้หกสิบเก้าครับ
ตัวนี้
เป็นราคาเปิดซื่อๆครับ
อ่าอันนี้ราคาเปิดไว้หกสิบเก้าเด้อครับพี่น้องตัวนี้เด้อ
ครับ ต่อรองเลยหลายอยู่ครับตัวนี้
ต่อโอ้ให้วันเพิ่นบอกว่าต่อรองได้เยอะครับพี่น้องนี่อ่าก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเนาะเปิดไว้ที่หกสิบเก้าเด้อครับเด้ออ่า
ครับ
นี่แหละครับ นมสีเต้าไอ้ลูกลูกเพิ่นเซานมไปครับอยู่หั่น
ยังครับ
ลูกยังกินนมอยู่เด้อครับพี่น้องเด้อ
กะ กะกะว่าสิแยกลูกออกพร้อมแล้วครับ
อ่า แต่ว่าเพิ่นสิแยกลูกออกแล้วครับพี่น้องอ่าตัวนี้เป็นวัวท้องเปิดไว้ที่หกสิบเก้าท้อง
ครับ
ซี วาย รับประกันท้องครับพี่น้องอ่าถ้าผู้ใดสน
ครับอัลตราซาวด์ผ่านเรียบร้อยครับ
ถ้าผู้ใดสนใจเนาะตรวจท้องอุลตราซาวด์แล้วถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สองครับพี่น้องอ่า
ตื่นจักหน่อยครับ
นี่แหละครับพี่น้องเนาะบัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งตัวต่อไปครับเดี๋ยวฮ้อยอ้วนสิแนะนำตัวใดก่อนนะครับต่อไปบัดนี้เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเลือกเบิ่งกันครับ
เบิ่งงัวท้องอีกตัวหนึ่งครับ
บัดนี้เบิ่งงัวท้องอีกตัวนะครับเนาะแต่ว่ารับรองไว้เลยครับพี่น้องนี่
งัวท้อง
อยู่นี่นี่มีแตะโตงามๆแดงๆแบบเนื้อหนังสีโครงสร้างให้หมดทุกตัวครับพี่น้องนี่ใครอยากจะได้เดี๋ยวติดตามไว้ดีๆครับผมเดี๋ยวตอนนี้ไล่จากงัวท้องไปกันนะครับพี่น้องเนาะอ่านี่ จังตัวนี่ก็เด็ดนะครับเด็ดสุดโตเลยล่ะนี่นี่มาดูตัวนี้กันครับบัดนี้พี่น้อง อ่านี่นะครับเนาะ
งัวท้องสาวครับ
โอ้ ท้องสาวท้องใหญ่เลยตัวนี้แหม่
ท้องห้าเดือนครับ
ท้องห้าเดือนแต่ว่าเป็นงัวตัวอ้วนดีนะครับพี่น้องตัวนี้เป็นวัวท้องสาวนะครับเนาะอันนี้ไส้พอไหนเลยครับของแม่นี่นะครับ
ครับห้าเดือนกว่า ใส่พอแจ็คพอตครับ
แจ็คพอตร้อยล้านบ่ครับ
ครับ
โอ้นี่นะครับพี่น้องอ่าจังของไอ้ แม่ที่ยืนอยู่ขนาดนี้ก็ใส่แจ็คพอตร้อยล้านนะครับพี่น้องเด้อ
โอ้เชื่องดีครับตัวนี้
แจ็คพอตร้อยล้านเชื่องดีนะครับพี่น้องอ่า ผสมวันที่หกเมษายนหกสามนะครับพี่น้องเด้อกำหนดคลอดกับสิบหกมกราคมหกสี่นะครับเนาะ ท้องห้าเดือนแล้วเป็นวัวที่เชื่องมากๆนะครับเนาะทายืนรูปทรงก็สวยนี่แหละครับพี่น้องนี่ลำตัวอ้วนมากๆนะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องยางเบิ้งอ่าวนดูส่วนหน้านะครับเนาะพี่น้องอ่านี่แหละรูปร่างหน้าตาลักษณะเพิ่นนะครับอันนี้เป็นงัวท้องสาวนะครับพี่น้องเด้ออ่า นี่นะครับเนาะ นะครับสวยๆนี่แหละครับอ่าส่วนสูงก็จะอยู่ที่ร้อยเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ร้อยประมาณร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับพี่น้องเด้ออ่า
ร้อยสามสิบบวก
นี่นะครับเนาะถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับพี่น้องนี่ตัวนี้สวยๆนะครับเนาะนี่แหละทายืนเพิ่นนะครับกะจะให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเด้อ
หางพวกหางพวกหางงามครับ
ว่า คอขานี่ โบดบอนี่พี่น้องพวกเล็บพวกกีบนี่เล็บ
ครับ
เล็บอ่าใกล้กันบ่เล็บเกยบ่ที่นะครับนี่เนาะ นี่หางกับพวงใหญ่ดีนะครับนี่พี่น้องทายืนขาหลังก็เหยียดดีอยู่ครับนี่ก็ได้นี่แหละส่วนท้ายก็ถือว่ายกดีนะครับเด้อนี่แหละอ่านี่นะครับผม เราสิพาพี่พี่น้องเบิ้งส่วนทางท้ายตรงนี้นะครับเนาะนี่แหละครับจิ้มดำนะครับพี่น้องเด้อส่วนหางนี่ก็ถือว่าอ่าหางยาวดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่เนาะ นี่นะครับเนาะในส่วนของนมตัวนี้ก็นมซีเต้าเด้อครับพี่น้องเด้อนมกับแดงๆดีอยู่ครับนี่กำลังไข่ครับพี่น้องอ่าเนาะ นี่นะครับเนาะไก่พี่น้องเบิ้งลึงลึงตัวนี้ก็ถือว่ากระชับสุดดีอยู่ครับนี่ก็ได้อ่าถ้าผู้ใดอยากจะได้เด้อครับเด้อเบิ้งถ่ายืนเบิ้งรวมๆครับบัดนี้อ่า ท้องสาวตัวนี้ใส่แจ็คพอตร้อยล้านไว้นี่ฮ้อยอ้วนเปิดอยู่เท่าไหร่ครับตัวนี้
เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดครับ
เปิดไว้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับพี่น้องเด้อรับรองว่าอยู่นี่นี่ค่าโตกับงัวแต่ละโตของฮ้อยอ้วนอยู่นี่ถือว่าเหมาะสมกับราคาแน่นอนครับพี่น้องถ้าผู้ใดอยาก
ตัวนี้มันท้องห้าเดือนแล้วครับ
ได้ อ่า อันนี้เปิดไว้นี่คืองัวท้องนี่ครับพี่น้องนี่ถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะนี่แหละเดี๋ยวให้เบิ่งส่วนท้ายส่วนหยังนะครับเนาะ
ครับ
อ่างัวตัวนี้เชื่องมากๆครับผมอ่านิ่งดีครับตัวนี้ก็ได้
เรื่องครับ จับได้หมดทุกอย่าง
อ่าจับได้บายได้นะครับพี่น้องเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเด้อ
ไป ลูก ครับ
เบอร์โทรศัพท์นะครับศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สองนะครับเด้อของฮ้อยอ้วนครับผมอ่านี่นะครับเนาะ วันนี้กับสิพาพี่พี่น้องไปเบิ่งเรื่อยๆครับพี่น้องเนาะตัวไหนครับบัดนี้
อันนี้ก็จะเป็นงัวสาวครับ
วัวบัดนี้สิพาพี่พี่น้องเบิ่งงัวสาวเด้อครับบัดนี้
ครับเริ่มจากตัวนี้ก่อน
เอา เริ่มจากตัวนี้เลยครับพี่น้อง
ครับ อันนี้ต้องเชื่องครับตัวนี้
แม่ตัวนี้ทั้งเชื่องแล้วก็ทั้งสวยทั้งงามสีไหมครับพี่น้อง
ครับ
สีได้บ่คักเลยครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่นะครับเนาะ อ่าสีแดงแดงเข้มเข้มแดงเข้มเข้มแดงใหม่ๆน้ำตาลใหม่ๆนี่แหละครับพี่น้องหัวล้นๆเด้อเขาเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง บัดนี้หัวตัวนี้นี่อายุจักเดือนละครับ
งัวตัวนี้อายุสิบเดือนครับ
อายุสิบเดือนเป็นลูกของพ่อใดเนาะครับนี่สายใดครับ
ลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์ครับตัวนี้
ลูกของ เอส เค ห้าสองศูนย์ ไอ้มดแดงนะครับพี่น้องเด้อตัวนี้แดงย่างคักเลยล่ะนี่พี่น้องอ่าวัวอายุสิบเดือนนะครับเนาะตัวนี้ลักษณะจะออกเป็นหลังตรงนะครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่า
ครับ เรื่องของ
ถ้าผู้ใดมักตัวนี้นะครับซึ่งเป็นวัวที่เชื่องนะครับอยากจะเอาไปต่อยอด
จัก จักซื้อของความครับ
ในเรื่อง อยากจะเอาไปต่อยอดหรือว่าไปเก็บในเรื่องของเม็ดสีนะครับเนาะแนะนำตัวนี้ครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่พ่อน้องเบิ้งส่วนท้ายนะครับเนาะ นี่ละเงาหางเพิ่นก็ได้พี่น้องอ่าเงาหางเนาะ
ครับ
ดูลักษณะดูจิ๋มนะครับเนาะจิ๋มดำหรือจิ๋มแดงก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งเอานะครับเนาะอ่านี่แหละครับถ้ายืนนะครับเนาะอ่า
ถอยถอย
ลักษณะของกีบนะครับพี่น้องเนาะอ่านี่ครับ กีบนี่บ่มีปัญหาเด้อครับเด้อบ่ได้เจ็บบ่มีตำหนิหยังเนาะครับเนาะตัวนี้
ครับบ่มีปัญหาครับ
อ่านี่นะครับเนาะสวยๆเดี๋ยวสิพาพี่พี่น้องเบิ้งส่วนหน้าครับครับบัดนี้หน้าสวยบ่พี่น้องนี่แหละครับผม อ่าเป็นวัวที่ถือว่าหน้าสวยนะครับเด้อนี่แหละครับผมเชื่องมากๆครับ นี่จะให้เบื้องน้ำเนาะครับเนาะ อ่านี่หนังหนาตะไนครับพี่น้องหนาแล้วก็เม็ดสีมากครับตัวนี้ก็ได้นี่แหละคอขาดำบ่ดำบดบ่บดนะครับเนาะ อ่านี่นะครับดำๆนี่นะครับเนาะหู หูดำนะครับพี่น้องเด้อ อ่านี่แหละครับ อ่าเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบื้องทายยืนนะครับเด้อว่าเป็นยังไงครับพี่น้องนี่ ยืนตรงดีนะครับเนาะอ่าสำหรับวัวอายุสิบเดือนตัวนี้ทางฮ้อยอ้วนสิเปิดไว้เท่าใดเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปสอบถามกันนะครับเนาะเอาตัวนี้แหละครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกหมื่นครับ
เปิด
ราคาครับ
ราคาห้องคือหกสิบนะครับพี่น้องเนาะ
ครับราคาหกสิบ
เปิดไว้ที่หกหมื่นนะครับพี่น้องเด้อซึ่งอ่าที่บอกมานี่ก็คือเป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเด้อสำหรับงัวอยู่นี่ของฮ้อยอ้วนนี่ผมบอกได้เลยว่าคุ้มแน่นอนครับพี่น้องแล้วก็ที่สำคัญเป็นงัวจากคอกของเพิ่นทั้งหมดเลยนะครับอยู่นี่เด้ออ่าถ้าใครสนใจนะครับมาเลือกมาชมเอาครับพี่น้องอยู่บ้านสงเปือยตำบลขวาวอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามติดถนนใหญ่นี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่าบ่ห่างจากวิทยาลัยเกษตรนะครับพี่น้องอ่านี่แหละครับ ทีเด็ดอยู่ที่นี่คอกนี้ครับพี่น้องฮ้อยอ้วนมาแต่ละเทือนี่ ทันจังทันนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับถ้าผู้ใดว่า หกหมื่นนี่บ่สมนี่พี่น้องจักที่หาใส่อีกแล้วครับพี่น้องแบบนี้เนาะสีเนื้อหนังให้แบบนี้นะครับเนาะพี่น้องอ่าบ่แม่นตัวน้อยนะครับนี่ อ่าส่วนสูงก็อยู่ที่ร้อยสามสิบขึ้นแล้วครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะอ่า บัดนี้ไปตัวใดอีกครับบัดนี้
อันนี้มาตัวอันนี้ครับ งัวสาวตัวนี้
อ่านี่วนขึ้นมาตัวงัวสาวตัวนี้อีกครับพี่น้องบัดนี้เนาะ นี่แหละครับ วัวสาวน้อยแต่รูปร่างนี่สูงใหญ่ครับพี่น้องนี่โอ้ตัวนี้นี่ขา
ตื่นยังไงครับ
แมนตัวนี้อาจจะตื่นตื่นจักหน่อยนะครับพี่น้องเด้ออ่า
เดี๋ยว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  มันอืมสนเข้ามันครับ
อืม
เดี๋ยว
อันนี้งัวตัวนี้เพิ่งสนเข้าใหม่นะครับเด้อเลยอาจจะตื่นจักหน่อยครับผมนี่แหละสีแดงแดงแดงทั้งตัวนี่แหละครับพี่น้องเนาะอ่า
ไปไหน
อ่า บัดนี้จังไอ้ตัวนี้นี่อายุอายุไอ้จักเดือนเหรอครับ
ตัวนี้ได้สิบเจ็ดเดือนครับกำลังสิเข้าสิบแปดเดือนครับ
สิบเจ็ด สิเข้าสิบแปดเดือนกับสิผสมได้แล้วเด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เนาะ
ครับ ครับผสมได้แล้วครับ
อ่า
เป็นลูกของดีบีครับ
ลูกของ ดี บี หนึ่งทับสองหนึ่งหนึ่งนะครับเด้อ
ครับ
ตัวนี้นะครับเนาะนี่ครับ
ปกติก็จับได้อยู่ครับจับได้ปกติลูกชายจับได้
อ่า อ่านี่นะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้ไปใบผสมนะครับพี่น้องเนาะใกล้ผสมได้แล้วครับอายุสิบเจ็ดเดือนนะครับพี่น้องเนาะอ่าตัวนี้ท้ายยกท้ายสูงดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับเนาะอ่าเบิ้ง
ครับ
ทางขาท่านนี่ครับพี่น้องกระดูกโครงสร้างกระดูกขานี่ใหญ่ตะไนครับพี่น้องอ่านี่นะครับเด้อเดี๋ยวให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเนาะ อ่านี่นะครับพี่น้องดูท่ายืนโดยรวมๆนะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ้งอ่าส่วนท้ายทางนี่ครับพี่น้องวันนี้ ส่วนสูงตัวนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้ร้อยสี่สิบสามครับ
ร้อยสี่สิบสามบวกนะครับตัวนี้สูงใหญ่นะครับพี่น้องตัวนี้เนาะสำหรับงัวสาวสิบแปดเดือนแล้วก็
ครับ สูงใหญ่ครับหลังใหญ่ขาใหญ่
อ่า นอกกันใหญ่ดีอยู่ครับพี่น้องขากันใหญ่ครับพี่น้องนี่แล้วก็ในส่วนของหางนะครับเนาะ หางตัวนี้ก็ถือว่ายาวดีอยู่ครับแล้วก็จิ้มตัวนี้ก็จิ้มดำนะครับพี่น้องเด้อ จิ้มดำนะครับเนาะนี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากได้โครงสร้างใหญ่ๆแบบนี้ไปต่อยอดนะครับพี่น้องเนาะก็ ให้พี่ให้น้องมาเอาอยู่นี่ครับผมตัวนี้กับนมซีเต้าเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละครับผมถ้าใครสนใจแบบนี้นะครับเนาะ บัดนี้ตัวนี้แหละครับของไอ้ฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้หกสิบห้าครับ
อันนี้เปิดไว้หกสิบห้านะครับงัวใหญ่ๆแบบนี้แหละครับพี่น้องเนาะบ่เป็นกี่หลายเลยล่ะลำโตก็ถือว่ายาวคักอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เปิดไว้ที่หกสิบห้าเองนะครับผู้ใดท่านจังท่านนะครับพี่น้องเด้อย้ำอีกครั้งหนึ่งครับเบอร์โทรหยังครับ
ครับ ศูนย์แปดห้าสามเก้าสามเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองครับ
อ่านี่นะครับเนาะมื้อนี้มีงัวจากคอกยกคอกมาให้พี่ให้น้องเลือกเอาเลยครับมักโตใดเนาะ บัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งอ่า ตัวใดอีกครับบัดนี้
มีงัวสาวอยู่ตัวนึงก็มันหลุดเสียกมันจับบ่ค่อยได้ครับ
แต่ว่าตัวนี้งัวสาวนี่เสือกเพิ่นหลุดนะครับพี่น้องเด้ออ่านี่แหละครับ
มันเพิ่ง
ลูกของพ่อได้ครับนี่
สนเข้าไหมก็เลยถอดออก
อืม
มันบ่เชื่องไอ้เข้าไหม
ครับ
มันกินหญ้ายากก็เลยถอดใส่เมา
อ๋อ
มันก็เลยดื้อจักหน่อยครับ
ครับผมพี่น้องบัดนี้ตัวนี้ของลูกของพ่อได้ครับนี่
ลูกนี้ของไอ้ เป็นลูกของหาสองศูนย์ครับ
ลูก เอส เค ห้าสองศูนย์นะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าเพิ่นอาจจะเตือนจักหน่อยนะครับพี่น้องนี่แหละลำตัวส่วนสูงก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้าบวกนะครับตัวนี้ก็ได้หัวโล้นๆนะครับตัวตัวนี้แล้วก็ในส่วนของท้ายนะครับเนาะตามที่ผมเบิ้งนี่ก็จะเป็นอ่าลักษณะของจิ๋มดำนะครับพี่น้องอ่านี่แหละครับหางยาวดีอยู่ครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้เนาะอ่านี่แหละครับถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะพี่น้องเอาไปกินยากินยาดีตัวไหนครับพี่น้องแล้วก็แล่นเล่นดีครับตัวนี้ถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับเนาะนั่นแหละส่วนหน้าเพิ่นก็ได้อ่าบ่เป็นงัวขี้ไหลนะครับตัวนี้สวยงามมากๆนะครับเนาะนี่แหละลำตัวก็ยาวอยู่ครับ อ่าเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปสอบถามฮ้อยอ้วนว่าตัวนี้เปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้เปิดไว้ที่สิบห้าครับ
ตัวนี้เปิดไว้ที่สี่สิบห้านะครับพี่น้องสี่หมื่นห้านะครับเด้อถ้าผู้ใดอยากจะได้นะครับพี่น้องก็ลองโทรมาสอบถามตามเบอร์ได้เลยครับซึ่งราคาทั้งหมดที่อ่าว่ามาเนี่ยคือเป็นราคาห้องนะครับพี่น้องเด้อ
ครับต่อรองได้หมดครับ
อ่า ต่อรองได้ทั้งหมดนะครับเนาะนี่แหละครับผมสิพาพี่พาน้องยางน้ำก้นโตสี่สิบห้านะครับว่าโตหน่อยโตใหญ่ส่ำใดเสียวให้เบิ่งไกลๆเลยครับพี่น้องอ่านี่แหละครับผมตัวนี้เปิดไว้ที่สิบห้าเด้อครับพี่น้องเด้อนะ ยางไปอยู่นะครับนี่เพิ่นใส่เมาบ่ได้ใส่เข้าครับพี่น้องอ่า นี่นะครับเนาะอ่าเห็นตื่นๆจักหน่อยครับผม อ่าถ้าใครสนใจนะครับพี่น้องเนาะอยู่นี่มีให้ครับผม แล้วก็อ่าค่าโตที่เปิดให้ไปแต่ละโตนี่ผมว่าเหมาะสมคุ้มค่าแน่นอนครับอ่าแบบนี้ไม่มีอีกแล้วเด้อครับพี่น้องเด้องัวงามแล้วก็เหมาะสมคุ้มค่ากับราคาครับพี่น้องนี่ จังมูนี่นี่แดงเข้มๆใหม่ๆนี่นะครับพี่น้องเนาะ บัดนี้สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งงัว เอฟ เด้อครับพี่น้องบัดนี้นี่นะครับเนาะวัว เอฟ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวัวที่สวยมากๆครับพี่น้อง สวยในเรื่องของโครงสร้างสีเนื้อหนังนะครับเนาะ หนังก็ถือว่าหนังหนาดีครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้นี่แหละถ้าผู้ใดอยากจะได้เนาะอ่าหัวโล้นๆครับผมนี่แหละถ้ายืนเดี๋ยวจะให้เบิ่งรวมๆนะครับเด้อ เป็นวัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะมีมีใบอยู่นะครับเนาะใบจดเอฟ
ครับมีใบจดทะเบียนครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวขอเบิ่งสายพอสายแม่เพิ่นนะครับทางไหนครับผม
ครับ ครับ
นี่นะครับอันนี้เป็นใบจด เอฟ นะครับหัวตัวนี้อายุเท่าไหร่ครับนี่
อายุสิบสามเดือนครับสิบสี่ครับสิบสี่เดือน
สิบ อันนี้ก็ สิบสี่เดือนนะครับเกิดวันที่ยี่สิบห้าเดือน
ครับ เดือนห้าครับ
อ่าเดือนพฤษภานะครับเนาะเดือนพฤษภาปีที่แล้วนะครับพี่น้องเนาะ
ครับ ปีสองพันสิบเก้า
อ่าเนี่ยก็อันนี้อันนี้คือใบไอ้ใบจด เอฟ นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็ในส่วนของสายพอเพิ่นนี่ก็ที่เป็นไอ้ เจ เอส Root นะครับพี่น้องเนาะสามแปดหนึ่งทับสามเนาะแล้วก็สายพอเพิ่นก็ที่เป็นไอ้ทรูบาดอนะครับพี่น้องสายพอสายปูก็ที่เป็นวินเชเตอร์นะครับอ่า
ครับ ครับ
บัดนี้ในส่วนของสายแม่เพิ่นนะครับพี่น้องก็ที่เป็น เจ เอฟ Proof สี่เก้าสี่ทับห้านะครับแล้วก็อ่า ทางนี้ก็จะเป็นไอ้แม่เพิ่นนี่ก็จะมาจากสายสติงเล่นะครับพี่น้องเด้อแล้วก็กับไดมอนด์นะครับพี่น้องถ้าผู้ใดสนใจตัวนี้นะครับเนาะอ่านี่นะครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ้งครับพี่น้องเริ่มจากท่ายืนแล้วครับเนาะยืนสวยนะครับพี่น้องเนาะยืนตรงนี้ดีครับพี่น้องทั้งหน้าทั้งหลังนะครับเด้อตัวนี้แล้วก็ในส่วนของเนื้อของหนังนะครับเนาะมาเต็มๆครับพี่น้องนี่เบิ้งย้อยๆยันๆนี่นะครับเบิ้งน้ำเบิ้งเหนียงนี่นะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็คลิปหูดำหัวโล้น แล้วกันหน้าตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับเนาะหูนี่ก็บ่ยาวบ่สั้นครับพี่น้องอ่าไม่ยาวไม่สั้นเนาะถ้าผู้ใดมักลักษณะนี้ก็มาเอาอยู่นี่ได้นะครับพี่น้องตัวนี้เนาะนี่แหละในส่วนของขานะครับกีบเล็บนะครับเป็นจังไดโบดบ่โบดข้อขาเป็นจังไดครับเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบิ่งแบบอ่าให้ละเอียดไปเลยครับตัวนี้นะอ่าวันนี้ในส่วนของลึงนะครับพี่น้องเด้อลึงตัวนี้ก็ถือว่าสุดดีอยู่แล้วครับพี่น้องตัวนี้เนาะอ่านี่แหละครับถ้าใครชอบแบบนี้นะครับเนาะแล้วก็เบื้องสันเบื้องหยังครับพี่น้องนี่แหละแบรนด์เพิ่นนะครับเนาะว่ามาจากแบรนด์ใดนะครับหมายเลขศูนย์สองนะครับเด้อนี่แหละเบื้องลำแข้งลำขาไอ้ทั้งหลังครับผมอ่านะครับเนาะเดี๋ยวสิพาพี่พาน้องเบื้องส่วนท้ายทางนี้ครับบัดนี้ นี่นะครับเนาะส่วนท้ายนะครับเด้ออันนี้คือวัว เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ นี่นะครับ อ่านี่แหละครับ นี่แหละครับซึ่งไอ้เป็นลูกที่ของพอนอกนะครับเด้อหัวตัวนี้พี่น้องลืมบอกว่าได้อ่า เป็นพอนอกนะครับเด้อ นี่นะครับเนาะส่วนในในเรื่องของนอกนี่ก็ถือว่านอกอ่าใหญ่นอกสูงตั้งดีอยู่ครับพี่น้องอ่านี่แหละครับในส่วนของด้านนี้นะครับเนาะ นี่แหละครับถ่ายยกบ่ยกก็ให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับเด้อว่าจะส่ำใดนะครับเนาะมันสูงหรือบ่สูงครับพี่น้องแล้วแต่อ่าผู้ใดสิมักแบบนี้นะครับเนาะถ้าคนไหนชอบ เอฟ หนึ่ง พร้อมใบแบบนี้เป็นลูกของวัวนอกนะครับพี่น้องเกิดจากน้ำเชื้อนอกนะครับเด้อ อ่านะครับสิพาพี่พ่อน้องมาเอาอยู่นี่ครับเนาะ บัดนี้ในส่วนของอ่า เอฟ หนึ่ง ตัวนี้แหละครับฮ้อยอ้วนเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับนี่
เปิดไว้สิบสามครับ
เปิดไว้ที่แสนสามหมื่นนะครับพี่น้องเด้อค่าตัวเพิ่นนะครับเนาะถ้าผู้ใดอยากจะได้แบบนี้นะครับเนาะ ผมว่าดิจังงัวทุกตัวที่ผมเบิ่งมาของฮ้อยอ้วนนี่กับอ่าค่าตัวที่เปิดมาผมว่าเหมาะสมทุกตัวครับพี่น้องเอ้าจังไดก็ให้พี่ให้น้องอ่ามาพูดคุยต่อรองเอาครับมักตัวใดนะครับมีหลายๆตัวให้เลือกครับผมอ่ามีหลายตัวให้เลือก ไม่ว่าจะเป็นอ่า งัวแม่ลูกนะครับเนาะอ่าหรือจะเป็นแบบแม่แยกลูกหรือจะอยากได้เป็นแบบงัวท้องงัวสาวนะครับพี่น้องอยู่นี่เพิ่นเปิดเปิดคอกให้พี่ให้น้องชมเลยทีเดียวมื้อนี้นะครับเนาะพี่น้องอ่านี่นะครับเนาะ ที่นี่คือฮ้อยอ้วนเด้อครับพี่น้องเด้อคอกของฮ้อยอ้วนนะครับเนาะมาแต่ละเทื่อนี่อ่า มีอ่าฮือฮาตลอดครับพี่น้องคุ้มค่าทุกโตแน่นอนครับนะนี่นะครับเนาะเอาให้จุใจกันไปเลยในคลิปนี้นะครับพี่น้องย้ำนะครับสำหรับเบอร์โทรนะครับอ่าถ้าใครสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สาม เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง นะครับพี่น้องเด้ออ่าอยู่บ้านสงเปือยนะครับเนาะคอกของฮ้อยอ้วนครับผมอ่าสำหรับคลิปนี้ผมกะสิขอจบคลิปไว้ที่งัว เอฟ เนาะสวยๆตัวนี้แหละครับผมกะจังใดกะฝากพี่ฝากน้องอ่ากดติดตามแล้วกันว่าอ่าคลิปหน้าผมสิพาพี่พาน้องไปเยี่ยมคอกใดไปเบิ่งฟาร์มใดแล้วก็ไปตลาดแห่งใดนะครับเนาะอ่าก็ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอพอไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
ครับครับ สวัสดีครับ